ไปเบิ่งนักมวยลาวคนที่หกเนาะได้ที่ว่าได้ขึ้นชกในเวทีระดับโลก รายการ ONE ลุมพินีเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้แอดก็ได้รายงานไปแล้ว ห้า คนนะประกอบมีคนที่มิตรเป็นทางลำน้ำโขงคนที่ สอง เพชรน้ำโขง มุงคุณเพชรคนที่ สาม สองแผ่นดินสอแก้ววิเศษ คนที่ สี่ เมืองลาวเกียรติธงยศและก็คนที่ ห้า เป็นทางด้านก้องโพไซนะที่แอดที่ว่าแอดได้รายงานไปก่อนหน้านี้สามารถไปเบิ่งในในลิงก์แอดจะมีการแปะไว้ในคอมเมนต์ให้เบิ่งกันแล้วกันนะส่วนว่ามื้อนี้เราจะไปเบิ่งคนที่ หกนะเพราะว่าแอดรายงานไป ห้า คนมันยังบ่ทันหมดเดือนเนาะล่าสุดเนาะมื้อวานนี้ทางด้านอาจารย์แร่เพิ่นก็ติดต่อมาหาว่ายังอีกผู้นึงเด้อแอดว่านะจะเป็นทางด้านวิลซน พี เค แสนไซนะเป็นนักมวยจากประเทศลาวนะที่ว่าได้ขึ้นชกใน เวทีดังกล่าวนะแอดจะจัดใส่เป็นคนที่ หก กันเลยเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้แอดก็ได้รายงานไปแล้วเนาะว่ามี ห้า คนนะซึ่งวันนี้เราจะไปเบิ่งคนที่ หกนะก็คือทางด้านวิลซน พี เค แสนไซมวยไทยยิมนะเป็นนักมวยค่ายใหญ่เด้เนาะเป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจับตานะอายุเพียง ยี่สิบสี่ ปีเนาะอนาคตยาวไกลเนาะซึ่งว่าก่อนหน้านี้ก็เคยขึ้นชกกับทางด้าน อาเลซิโอ มาลาเทสตานะเป็นนักมวยลาวลุ่งอันตรายจากอิตาลีนะโอ้หุบหางมันเข้มขึ้นมีดีผู้นี้นะเป็นนักมวยจากอิตาลีเนาะอายุ ยี่สิบสาม ปีรุ่นกันปีหนึ่งเนาะในปีนั้นชกกันในวันที่ สี่ ตุลา สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะก็ถือว่าไฟดังกล่าวมันตั้งแต่ต้นเกมเลยเนาะชกกันมันกันเลยเนาะยกทมิตนับกัน สาม ครั้งจะเป็นทางด้านบิลซนหรือว่าซูเปอร์เจ๋งเนาะ พี เค สันไซที่ว่าเดินหน้าต่อยเข้าไปจังหวะนี้ตีกันมันดีนะเห็นในนักชกจากอิตาลีถึกนับไปก่อนนะหงายท้องจนถึงนับไปจังหวะนี้นะส่วน วิลซนก็ถึกมัดของทางด้าน นักมวยจากอิตาลีเช่นกันนะหงายท้องเช่นกันนะถึกนับเช่นกันนะมันดีไฟดังกล่าวไฟดังกล่าวทำท่าว่าจะเป็นทางด้านบิลซนได้เปรียบเดินหน้าลุยต่อยตีแบบคุมเกมได้หมดแต่ว่ามาพลาดท่าตอนท้ายนะดันไปพลิกเสียกับทางด้านนักมวยจากอิตาลีไปก็คืออาเลซิโอนะ ถือมัดจังหวะนี้เข้าไปน็อกเลยนะกรรมการสั่งยุติการแข่งขันไปเนาะเฮ็ดให้ทางด้านบิลซน พี เค แสนชัยถึก น็อกไปในยกทมิตเท่านั้นนะก็ถือว่าเป็นไฟทับบิดของเพิ่นนะที่ว่าขึ้นชกในรายการนี้ ONE ลุมพินี ชกกันในเดือนตุลา สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะก็ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นจะกลับมาชกกันในไวๆนี้เนาะได้ข่าวว่าเพิ่นพร้อมจะกลับมาชกกันอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งว่าผลงานที่ผ่านมาของทางด้านบิลซน พี เค แสนชัยก็เคยไปชกใน เวทีลาวเวทีอยู่ประเทศไทยหลายเวทีกันเลยโดยเฉพาะเวทีมวยไทย World Festival สองพันยี่สิบห้า ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในต้นปีนี้นะเพิ่นก็ชกมาแล้วนะเป็นงานมหกรรมมวยไทยระดับโลกนะแต่แอดยังซอกหาผลบ่เห็นเทื่อนะ เวที ONE ลุมพินีเนาะเพิ่นชกกับทางด้าน อาเลซิโอ มาลาเทสตาเป็นนักมวยจากอิตาลีผลงานดีผู้นี้เนาะ ที่ชกกันมาแล้วสี่ไฟชนะสองเสียสองไฟนะ นักมวยจากอิตาลีที่ว่าทางด้าน วิละชนขึ้นชกมานะส่วนสถิติการแข่งขันใน ONE ลุมพินีของทางด้านวิละชนนะก็จะเป็นชกหนึ่งไฟเสียไปนะอัตราการปิดเกม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าถึกน็อกไปเวลาการแข่งขันโดยเฉลี่ยเป็นสองนาทีสิบเก้าวินาที เวลาการแข่งขันทั้งหมดเป็น สองนาทีกับสิบเก้าวินาทีเช่นเดียวกันก็ถามว่า ทางด้านวิละชนจะกลับมาชกในเวที ONE ลุมพินีกันมื้อใดนะก็มีข่าวมาแล้วว่าเพิ่นพร้อมกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ จะเป็นคนที่หกของลาวที่ว่าได้ขึ้นชกในเวทีดังกล่าวเนาะส่วนว่าคนที่เจ็ด ก็จะเป็นทางด้านน้องเบียร์เนาะจะชกกับทางด้านนักมวยจากเยอรมันนะก็คือมาวินจะชกกันในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบห้านี่นะส่วนว่าคนที่เจ็ดก็จะเป็นทางด้านน้องโอเรือสุกันไตปัญญวงศ์นะที่ว่าจะชก กับนักมวยจากไทยก็คือคนเดชในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบห้านี่ก็ถ้าติดตามอาจจะมีการอัปเดตให้ตื่มเนาะซึ่งว่าน้องเบียร์เกียมจะเป็นคนที่เจ็ดนะส่วนว่าน้องโอจะเป็นคนที่แปดนะเพราะว่าน้องเบียร์จะได้ขึ้นชกก่อนเป็นคู่ที่ห้าส่วนว่าทางด้านน้องโอจะชกเป็นคู่ที่แปดนะ ในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบห้านี่อย่าลืมติดตามกันแล้วกันอาจจะมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องกันเลยนะ นักมวยลาว ในเวทีระดับโลกนะรุ่นโบนัสนะก็คือการเอาชนะน็อกเนี่ยจะได้รับโบนัสไป สามแสนห้าหมื่น บาทนะโอ้